น้องลาย เฮ้ย น้องลาย นี่เธอเป็นแมวหรือหมูกันแน่นี่ แมวหรือหมู ฮะ อ้วนตุ๊บเลย ดูดู แมวหรือหมู แมวหรือหมู โอ้โห กินดีอยู่ดี สบาย อ้วนตุ๊บ ปุ้งเลย ลาย น้องลาย ลายลูก ลาย แมวหรือหมู หนูเป็นแมวหรือหมูลูก หมูไม่สนใจเลย มีหมู มีหมูลาย